สวัสดีครับคลิปนี้นะครับ ผมก็ พาท่านมาดูเรือซ้อม อีกคลิปหนึ่งนะครับที่ คลองหลังสวนนะครับวันนี้ มีอะไรดีๆให้ท่านชมครับ ครับหลังจากฝนตกมาสองวันนะครับเอ่อก็ ตอนนี้ก็น้ำเริ่มลด แล้วก็ ผมได้มีโอกาสมาที่ท่าน้ำเทศบาลอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีทีมเทศบาลกับทีมปากน้ำมาซ้อม เอ่อผมมานี่ ทีมเทศบาลก็ขึ้นกันมาเสียก่อนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องหาโอกาส ถ่ายทำให้กับทีมเทศบาล นะครับแต่แต่ก็มาได้คลิปของทีมปากน้ำ อีกคลิปหนึ่ง นะ เดี๋ยวผมก็ไปรอถ่ายเขาตอนขึ้นเรือ วันนี้จะเห็นสภาพของดินโคลนซึ่งก็ เกิดจากน้ำที่พัด พามา แฉะหมดเลยแหละครับ <laughs> นะเดินฝีพายเรือเขาก็ เดินเท้าเปล่าเปล่ากันอย่างนี้นะเพราะว่าเวลาลงเรือเนี่ยรองเท้าเขาไม่ได้เอาลงไปในเรือ นะครับเขาถือกันว่าเอารองเท้าลงเรือแล้วไม่ดีแล้วก็ขึ้นมาเที่ยวนี้เนี่ยขึ้นมาพักเพื่อจะทานน้ำเดี๋ยวเขาลงอีกเที่ยวหนึ่ง นะแล้วก็ มาดูว่าเวลา <laughs> ซ้อมเรือนี่มันเหนื่อยขนาดไหน เวลาผมไปสัมภาษณ์ตอนนี้เนี่ยผมมาเนี่ยผมพากทับลงไปนะครับยังไม่ได้ไปพูดคุยอะไรกับเขา เดี๋ยวไปดูบทสัมภาษณ์สดๆว่าเวลาพูดคุยกับเขาเนี่ย มันได้ความรู้สึกอย่างไรกับการที่เหนื่อยนะครับนี่มาก็เออ มาก็ต้องน้ำแล้วก็มากินน้ำกัน เออ <laughs> ก็เหนื่อยเหนื่อยแล้วครับเรื่องของพายเรือนี่ นะครับชกมวยพายเรือนี่ พายเรือมันหยุดไม่ได้เลย นะชกมวยนี่ยังพิงเชือกได้แล้วก็ <laughs> เหนื่อยเงาะ นะช่วงนี้เงาะออกก็เอาเงาะมากินกันเอาเดี๋ยวไปชมกันนะครับสัมภาษณ์กัน ประเภท ดูซิว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ว่าเหลือแต่ก้านให้แกก็พอ
ครับวันนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับซึ่งเขาเขาซ้อมแล้วก็ เออ นี่แหละครับนี่คือบรรยากาศของการฝึกซ้อม ทีมฝีพายปากน้ำนะครับ เดี๋ยวผมไปหานายท้ายนิดหนึ่งนะครับ นายท้ายสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงครับของการฟิตซ้อม
วันนี้ ก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ
อ่า เพราะเพราะว่าหยุดเสียสองวัน
ใช่ครับ
นะครับ
เอ่อน้ำกระแสน้ำเชี่ยวหยุดสองวันไม่ได้หยุดครับแต่ มันไม่ซ้อมไม่ได้เต็มที่กระแสน้ำทำให้มีปัญหากันในการซ้อม
ครับขอบคุณ นายท้ายมากนะครับอันนี้ก็ เป็นบทสัมภาษณ์ของนายท้าย นะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องของนายหัวเรือแต่วันนี้ไม่เจอ เอ่อ เอ่อ
โค้ชไปเมืองกาญ
เอาโค้ชไปเมืองกาญนะครับอ่าคนนี้คือดารานักเต้นนะครับอ่าวันนี้เป็นไงบ้างครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมหันทางด้านนี้ดีกว่าเพราะว่าด้านด้านนี้หน้ามืดเดี๋ยวหน้ามืดเป็นลม <laughs> เพราะว่าแสงมันย้อนแสงแล้วผมบอกว่าเดี๋ยวหน้ามืดจะเป็นลมหน้ามืดจะไม่หล่อมากกว่านะครับวันนี้เหนื่อยไหมครับ
ก็ไปเหมือนเหนื่อยเหมือนทุกวันครับ
เหนื่อยเหมือนเหมือนทุกวันเหนื่อยอย่างนี้นอนหลับดีไหมครับ
ก็หลับฝันดีเลยครับ
สวัสดีครับ โอ้เจ็บคอเจ็บคอ <laughs> เนี่ยมีมียังเจ็บคอด้วยนะไม่รู้ว่ากลัวสัมภาษณ์หรือเปล่านี่เจ็บคอเจ็บคอเดินไปทางด้านนู้นนะครับ นี่ มา เอ่อเสื้อขาวเดี๋ยวผู้จัดการใช่ไหม อ๋อ เอ่อเรียกหน่อยเรียกหน่อยเรียกหน่อย เรียกผู้จัดการหน่อยเดี๋ยววันอื่นไม่มา อ่าอันนี้ก็เป็นผู้จัดการเรือนะครับอ่าเป็นไงบ้างครับซ้อมมาหลายวันแล้วนะครับ
ครับ หลายวันแล้วครับ
อ่า เอ่อทำทีมเรือปีนี้รู้สึกว่ามาก่อนก่อนลำอื่นด้วยซ้ำมั้ง
ครับเอ่อตปีนี้รู้สึกว่ามันพร้อมอะครับ มีความพร้อมสูงแล้วก็เลย ลงก่อน แล้วก็จะไปแข่งที่ราชบุรีครับวันที่ยี่สิบหก
อ๋อครับอืมขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับนี่ท่านผู้จัดการทีมนะทีมปากปากน้ำนะครับกำลังจะเดินทางพอดีครับกลับบ้านก็เลยถือโอกาสสัมภาษณ์ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวถ้าถ้าย้อนแสงเดี๋ยวหน้ามืด ย้อนแสงเดี๋ยวหน้ามืดต้องมาทางด้านนี้หน่อยนะเพราะว่าขึ้นจากเรือก็หน้ามืดอยู่แล้วเป็นไงบ้างครับซ้อมวันนี้
ก็รู้สึกดี ดีขึ้นดีวันดีคืนครับ
โอ้โหดีวันดีคืนโอ้โหนี่นี่นี่ไม่ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้ครับ
อ๋อไม่ได้โม้นะฟังไว้ทีมเรืออื่นฟังไว้นะครับดีวันดีคืนนะครับเอ่อ
ก็ชั่วชั่วโมงนี้หาตัวจับยากนะครับบอกได้เลย
อ๋อ <laughs> ตัวจับยากแหม่ เดี๋ยวผมมาดูคนนี้หน่อยถอดเสื้อแล้วรู้สึกว่าเสื้อเขาสวยนะครับข้างในเป็นไงครับบ้างครับมาซ้อมเรือ
ก็ยังเหมือนเดิมครับ สถานการณ์เหมือนเดิมครับยังแข็งแรงเหมือนเดิมยัง
ยังแข็งแรงนะครับรอยรอยสักสวยนะครับนี่
ครับผมขอบคุณครับ
<laughs> นี่ ช่อง Nut เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง นอกจากดูฝีพายเรือแล้วชอบดูรอยสักเขาอีก <laughs> นี่แหละครับ เออนี่ เออผมไปดูคนเสื้อสวยวันนั้นอีกทีหนึ่ง นี่ คลิปนี้เนี่ยจริงๆก็คือน่าจะเป็นเรื่องของนายหัวเรือแต่ว่านายหัวเรือ ไม่ได้มาก็เอา คลิปของฝีพายมาหาคนเสื้อสวยเดินหนีสิ <laughs> นี่นี่คนเสื้อสวยเป็นไงบ้างครับเอ่อคนเสื้อสวยครับ
เหนื่อยครับเหนื่อย
อ๋อเหนื่อยครับเหนื่อยภาษาใต้จัดจัดนี่ครับคนเสื้อสวยกำลังหิวน้ำเหนื่อยเออ เออฮอบแจนะครับนี่คือบรรยากาศของ ฝีพายเรือ หลังจากขึ้นมาแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละครับนะ เออเออ นะ เป็นไงครับวันนี้เหนื่อยไหมครับ
หอบ
<laughs> มีคำว่าหอบนะสั้นๆแต่ได้ความหมายคนนี้แหละครับหอบไหมครับ
เกินเกินเกินหอบ
อ๋อเกินหอบ <laughs> หืดหืดหืดขึ้นคอนะครับถ้าเกินหอบนี่ก็เรียกว่าหืดขึ้นคอคือน้ำลายเนี่ยเอาทำสายเบ็ดได้หรอครับ <laughs> นี่ช่อง Nut เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งรู้ด้วยว่าน้ำลายทำสายเบ็ดมันเป็นยังไง <laughs> เหนียวเลยครับโอ้นะครับ ยิ่งคนปากน้ำอ่ะนะเรื่องทะเลเนี่ยเขาเข้าใจว่าสายเบ็ดมันต้องเหนียวขนาดไหนเออนะนี่แหละครับ อืม
สารภาพเปล่า ไม่บอกเลยอย่ายึดสี่ห้าวันไม่เชื่อ
ครับอีกคำสัมภาษณ์ครับวันนี้เป็นไงบ้างครับทางด้านนี้ครับ
หอบครับ
<laughs> มีแต่คำว่าหอบเลยนะ <laughs> เออแหม่ชัดถ้อยชัดคำหอบครับ
ปุ๊บปุ๊บพอมายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะหัวยับลอยยับลอยยับลอยพอสามสิบถึงตรงหมดเลย
ครับหลังจากพักดื่มน้ำแล้วนะครับก็ ฝีพายเรือปากน้ำ ก็ลงอีกเที่ยวหนึ่งนะครับลงอีกเที่ยวหนึ่ง ก็ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะห้าโมงกว่าๆแล้วห้าโมงเย็นกว่าแล้วนะครับ ก็ <laughs> รู้สึกว่าขยันกันดี นะก็ ผมก็ มาถ่าย อีกมุมหนึ่งเพื่อให้ดูว่า สภาพโคลน ริมคลองนี่ เดินลงเรือ ยากมากเลยนะครับ <laughs> แล้วก็นี่ก็เป็น อีกวันหนึ่งนะครับของฝีพายเรือหลังสวน ซึ่งช่วงนี้ก็ กำลังซ้อมฟิตซ้อมเพื่อที่จะ พายงานใหญ่ของหลังสวนแล้วครับในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด เป็นงานประจำปีงานแห่พระแข่งเรือ ขึ้นโขนขึ้นโขนชิงธง นะครับ นะครับนี่จะเป็น อย่างนี้ผมก็เอาบรรยากาศ มาฝาก ให้กับท่านผู้ชม ที่นิยมชมชอบเรื่องของเรือพาย ท่านผู้ชมซึ่งเป็นคน หลายที่ ในหลายจังหวัด มีเรื่องของการแข่งขันเรือยาวเรือพาย ก็เอา ส่วนหนึ่งของหลังสวนล่ะครับสนามหลังสวน อ่ะนะครับ ก็ไปดูกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปของทีมปากน้ำอีกเหมือนเดิมวันนั้นผมมารอ นายหัวเรือโค้ชนะครับแต่ว่าไม่เจอวันนี้ก็ไม่เจอเห็นว่าไปติดธุระนะครับแต่ไม่เป็นไรคลิปนี้ผมจะเสริมให้กับทีมปากน้ำอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ท่านที่ชมคลิปของช่อง Nut9911 อย่างไรเสียก็ฝากกดติดตามให้กับช่อง Nut9911 ไว้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ